ให้ชับผ้าสีทองดานเออคาสีขายนะ นี่ครับ เนี่ยเอออันดังเอาน้ำอาอา ใส่ถ้วยยางข้าวที่ครับเพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนวานอ้อหันครับช่วง ช่วงอีอีห้าครับ สวัสดีค่ะเอฟซี
<laughs> สวัสดีค่ะเอาน้ำออกจากกระปุกฝนหำเนาะ
หวย
ฝนหำยาง
หันถ้วยนี่ครับนี่ครับ
น้ำเต็มถ้วย แล้วก็น้ำออก
ฝนตก
เอามาเถอะ ฝนตกตีห้าเนาะ เอาไม่ทัน
ฝนเออสองวัน
สองวันก็สีเยอะ
วัน
เขาก็ติดซื้อ เขาก็ยิงออกจากกัน คือเธอไปบ่เนี่ย เธอไป
เห็นว่าให้ไหนให้เอาไหนได้ชื่อ
มาแค่นั้นเอง
เห็นร้อย
บ่หรือที่นี่หรอ ว่าจะถูกเรียบร้อย
นี่ครับเป็นครับนี่ครับ
น้ำทั้งหมด เขาจะให้เขาบึ้งอย่างนั้นไปทูจะ มันเป็นน้ำทั้งหมด
เป็นยังไงครับ ดูก่อน นี่ครับ นะครับชีครับนี่ครับ นี่ครับ
ถ้ามาก็ยิงก็นอนๆค่ะ ยิงโหนี่โหตัวนี่เนาะ มันยังแบบโหลงไปแล้วก็ แล้วก็เอาออกแล้วก็ตีชื่อกัน ตีชื่อตีชื่อ
อืม
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่สะอาด เกือบได้ประเทศไทย
ที่ ทางนี้เลยครับ โพธิสัตว์ น้ำเต็มถ้วยครับพี่ครับ
เม็ดตัวนี้ป่ะเนาะ
อืม
ตัวนี้ไม่ได้โยดเลยมันมันหก น้ำเต็มกระปุก ชาวสวนยางเนาะ ถ้ายามฝนก็ลำบากไปหน่อย บางคืนก็ไม่ได้บางคืนก็ได้ เมื่อวานนี้ก็โดนฝน วันนี้ไม่โดนฝน เสร็จแล้วปะ
โอเค ครับ
เสร็จแล้วเนาะ มันออกมาเลยครับไอ้นี้ มันออกมา
ไปครับคนครับ
กลับบ้าน เนี่ยที่มันออกมาก็
บรรยากาศครับใช่ครับ
วันนี้ฝนไม่ตก
เป็นไง แดดจ้าครับคนครับ ถ้าฮัดขีดช่วงนี้ก็ น้ำยางไม่ออกครับ ก็สี นะครับ
อ่านเลยครับ จำ